พบ iPhone ตกจากเครื่องบิน Alaska Airlines 1282 ระดับ 5,000 เมตร สภาพปกติหน้าจอไม่แตก ยอดจัดส่ง iPhone ในจีนลดลง 30% และคาดว่าจะลดต่อเนื่องในปี 2024 Apple เริ่มจ่ายเงินชดเชยให้กับเจ้าของ iPhone ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาแบตเตอรี่เกต ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ พบ iPhone ตกจากเครื่องบิน Alaska Airlines 1282 ระดับ 5,000 เมตร สภาพปกติหน้าจอไม่แตก เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น ได้เกิดอุบัติเหตุชิ้นส่วนสายการบิน Alaska Airlines เที่ยวบิน 1282 หลุดขณะบินอยู่บนอากาศ เกิดช่องว่างและปัญหาความดันอากาศในห้องโดยสารทำให้เครื่องบินลงจอดฉุกเฉิน ไม่มีผู้เสียชีวิต อย่างไรก็ตามข้าวของบนเครื่องบินหลายอย่างก็หลุดร่วงลงไป และหนึ่งในนั้นที่ถูกค้นพบคือ iPhone ที่ร่วงลงมาจากระดับ 16,000 ฟุต ประมาณ 5,000 เมตร สภาพเครื่องอยู่ในเคสป้องกัน หน้าจอไม่มีรอยแตกร้าว แบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ 44% เครื่องอยู่ในโหมด Airplane และมีอีเมลจากสายการบินแจ้งเตือนเคลมกระเป๋า ซึ่งเมื่อซีนาธานเบตผู้พบ iPhone นี้แจ้งไปยังหน่วยงานความปลอดภัย ก็ได้ให้ข้อมูลว่านี่เป็น iPhone เครื่องที่ 2 ที่หลุดออกมาจากเครื่องบินนี้และถูกค้นพบ เรื่องนี้อาจดูเกินคาดคิด แต่ก็มีคำอธิบายว่าด้วย iPhone มีขนาดเล็กและเครื่องตกลงที่พื้นดินไม่ใช่พื้นแข็ง ความเร็วปลายของ iPhone จึงไม่ต่างกับการตกที่ความสูงไม่มากนัก ที่มา AFP via Yahoo ยอดจัดส่ง iPhone ในจีนลดลง 30% และคาดว่าจะลดต่อเนื่องในปี 2024 นักวิเคราะห์จากเจฟเฟอรี่รายงานว่ายอดขาย iPhone ของ Apple ในประเทศจีนลดลง 30% เมื่อเทียบกับระหว่างปี 2023 กับปี 2022 และคาดว่าจะลดลงต่อเนื่องในปี 2024 นักวิเคราะห์เชื่อว่าสมาร์ทโฟนเรือธงของหัวเว่ยมีส่วนอย่างมากที่จะทำให้ยอดขาย iPhone ในจีนลดลง โดยเฉพาะการเปิดตัว Mate 60 Pro ก่อนที่ Apple จะเปิดตัว iPhone 15 Series ในอีก 2 สัปดาห์ต่อมา โดยใช้ความรักชาติเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้ชาวจีนเลือกซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของหัวเว่ยซึ่งมาพร้อมชิปประมวลผลที่ผลิตในจีน นักวิเคราะห์เจฟเฟอรี่คาดว่าปีที่ผ่านมาหัวเว่ยสามารถจัดส่งสมาร์ทโฟนได้ 35 ล้านเครื่อง และอาจมากกว่านี้ถ้าไม่มีข้อจำกัดด้านอุปทาน ขณะที่ Apple ยังคงเผชิญกับยอดจัดส่งลดลง 2 หลักต่อไป แหล่งข่าวยังเสริมว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาร้านค้าออนไลน์หลายแหล่งในจีนพยายามมอบข้อเสนอส่วนลดสำหรับ iPhone แต่ก็ไม่ช่วยให้การขายดีขึ้น ที่มา Bloomberg Apple เริ่มจ่ายเงินชดเชยให้กับเจ้าของ iPhone ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาแบตเตอรี่เกต เจ้าของ iPhone ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาแบตเตอรี่เกตได้รับเงินชดเชยจาก Apple แล้วคนละ 92.17 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 3,200 บาท สำหรับใครที่ลืมไปแล้วปัญหาแบตเตอรี่เกตเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2017 หลังจาก Apple ปล่อย iOS 10.2.1 ออกมาให้อัปเดต ซึ่งมาพร้อมกับฟีเจอร์จัดการพลังงานแบบไดนามิก แต่ทำให้ประสิทธิภาพของ iPhone รุ่นเก่าทำงานช้าลง โดยเฉพาะ iPhone 6 iPhone 6s iPhone SE รุ่นแรก และ iPhone 7 ทำให้ผู้ใช้ iPhone เหล่านี้เชื่อว่า Apple จงใจชะลอประสิทธิภาพของ iPhone รุ่นเก่า เพื่อกระตุ้นให้อัปเกรดไปซื้อรุ่นใหม่ ถึงแม้ Apple จะออกมาชี้แจงและลดค่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เป็นราคาพิเศษตลอดทั้งปี 2018 แต่เจ้าของ iPhone ในสหรัฐอเมริกาที่ได้รับผลกระทบยังคงรวมตัวกันฟ้องร้อง Apple และชนะคดีในที่สุดทำให้ Apple ต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับเจ้าของ iPhone 6 iPhone 6s iPhone SE รุ่นแรก และ iPhone 7 ที่ลงทะเบียนขอรับเงินชดเชยไว้ก่อนหน้านี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และมีอีกหนึ่งรายงาน Apple Vision Pro เริ่มขายในอเมริกา 2 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ไม่ต้องเดากันนาน Apple ประกาศวันเริ่มขายเฮดเซ็ต Vision Pro ในอเมริกาอย่างเป็นทางการแล้ว เริ่มขายตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2024 เป็นต้นไปใน Apple Store ทุกสาขาในอเมริกา และในออนไลน์ ส่วน store ของอเมริกา ลูกค้าสามารถพรีออเดอร์ได้ตั้งแต่วันที่ 19 มกราคมเป็นต้นไป ราคาขาย Vision Pro เริ่มที่ 3,499 ดอลลาร์ หรือประมาณ 1.2 แสนบาท ส่วนรุ่นความจุ 256 กิกะไบต์และเลนส์อุปกรณ์เสริมสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตา เริ่มต้นที่ 99 ดอลลาร์ ที่มา Apple และมีรายงานก่อนหน้านี้บอกว่า Apple Vision Pro ถูกจัดส่งไปยังคลังกระจายสินค้าในสหรัฐอเมริกาแล้ว คาดวางจำหน่ายเดือนกุมภาพันธ์นี้ มาร์ค กอแมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่า Apple Vision Pro อุปกรณ์ AR VR MR Headset รุ่นแรกของ Apple เริ่มจัดส่งไปยังคลังกระจายสินค้าสหรัฐอเมริกาแล้ว และดูเหมือนว่าจะมีปริมาณเพียงพอสำหรับการวางจำหน่ายภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นักข่าวจากบลูมเบิร์กยังเผยว่าร้านค้าปลีก Apple Store ต้องส่งตัวแทนพนักงานไปยัง Apple Park เพื่อฝึกอบรมการขาย Apple Vision Pro แล้วนำความรู้ที่ได้รับกลับไปแนะนำพนักงานที่เหลือของร้าน ซึ่งเป็นอีกสัญญาณที่ชี้ว่า Apple Vision Pro จะพร้อมวางจำหน่ายในเดือนหน้า Apple Vision Pro ถูกเรียกว่าเป็นคอมพิวเตอร์เชิงพื้นที่ Spatial Computer เครื่องแรกของโลก มาพร้อมจอภาพ 4K Micro LED 2 จอ ความละเอียดสูง 23 ล้านพิกเซล รองรับระบบเสียงรอบทิศทางขั้นสูง ใช้ชิป M2 คู่กับชิปรุ่นใหม่ R1 เพื่อประมวลผลอินพุตจากกล้อง 12 ตัว เซ็นเซอร์ 5 ตัว ไมโครโฟน 6 ตัว รวมถึงสตรีมภาพไปยังจอแสดงผลภายในเวลาเพียง 12 มิลลิวินาที เร็วกว่าการกระพริบตาถึง 8 เท่า โดยมีแบตเตอรี่สำหรับใช้งานนอกสถานที่อยู่ได้นานสูงสุด 2 ชั่วโมง แต่ถ้าใช้งานในอาคารก็สามารถเสียบปลั๊กเพื่อใช้งานได้นานตามต้องการ ทั้งนี้ Apple Vision Pro มีราคาเริ่มต้น 3,499 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 122,300 บาท โดยช่วงแรกของการทำตลาดจะถูกจำกัดเฉพาะในสหรัฐอเมริกา และสามารถสั่งซื้อได้ที่ Apple Store เท่านั้น ที่มา 9to5Mac Apple Store เตรียมเปิดสาขาใหม่ในเกาหลีใต้ย่านฮงแดวันที่ 20 มกราคมนี้ Apple ประกาศเปิด Apple Store สาขาใหม่ในประเทศเกาหลีใต้ สาขาฮงแด ซึ่งอยู่ในกรุงโซล กำหนดเปิดบริการวันแรก 20 มกราคมนี้ เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ตามเวลาในท้องถิ่น Apple Store นี้เป็นสาขาที่ 7 ในเกาหลีใต้ ตั้งอยู่ใกล้กับฮงอิก University มีบริการทั้ง Genius Bar และคลาสความคิดสร้างสรรค์ Today Apple ยังปล่อยกราฟิกของ Apple Store สาขาฮงแด เป็นกราฟินิตี้สัญลักษณ์ Apple ที่ซ่อนคำว่าฮงแดไว้ในรูปภาพด้วย ที่มา MacRumors ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ